สวัสดีเด้อพี่น้อง FC สู่คู่สู่คน ลุงป้าอาวอาน้าบ่าวน้าสาว สุคู่ทุกคน ผู้ติดตามฮานอย มื้อวานนี่ฮานอยเก่งเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยมื้อวานมีแตก หลุดไปหน่อยเดียวคือพิเศษพี่น้อง บ่นั้นเข้าหมด หนึ่งแตกห้ารูดพี่น้อง เฉพาะกิจกะเข้ามา กันมี FC ผู้ว่า เขาเฉพาะกิจบ่ได้ มีผู้หนึ่งว่าได้อยู่ มันมีผู้ว่าได้อยู่พี่น้อง ถามกันเบิ่งเด้อ เบิ่งคอมเมนต์กันแล้วก็คอมเมนต์ ผู้ใดว่าได้ก็คอมเมนต์มาบอกในอันนั้นปู่แหน่ บอกที่ <coughs> หม่องลงได้แหน่ ชื่อว่าจังใดจังใด พี่น้องหมู่ซุมเขาบ่ได้ เขาเฉพาะกิจบ่ได้ จะได้เห็นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องได้เข้าไปนำ เฉพาะกิจนี่เดินดีพี่น้อง ถ้าได้มากก็บ่ถิ่มเอาถิ่มดอก เอาไว้คือเก่านั่นล่ะ กาชาดมื้อวานนี่เก่งเลยพี่น้อง ผู้ตามกาชาด กาชาดเขาสองรูดแล้วพี่น้อง กาชาด พิเศษ อันเดียวหลุดไป บ่เข้ามานำหมู่เลยพิเศษ หลุดไป ปกติก็เข้ามา ก็ได้สองรูดปกติ แล้วก็ VIP ก็มาแตกตัวสำรองพี่น้อง แตกตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งวันที่ 12 เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งกะ เบิ่งวันที่ 11 มื้อวานที่ผ่านมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปจังไดมาจังไดก็ได้เนาะ ฮานอยวันที่ 11 พฤษภา 2568 เฉพาะกิจ ได้มาคู่เดียวพี่น้อง 6 7 เด่น 6 รอง 7 เข้า 7 เข้าตัวสำรองพี่น้อง ได้ 7 1 กาชาด คู่วิ่งเด่น 9 รอง เด่น 9 รอง 4 เข้า 9 แล้วพี่น้อง แต่ว่าได้สองรูดพี่น้อง ได้ 95 29 จับ 49 เป็น 95 นะพี่น้อง ได้สองรูดบนล่าง พิเศษหลุดไป ปกติ คู่วิ่งเด่นเจ็ดรองสอง เข้าเจ็ดละโลดพี่น้อง ได้ 77 67 พี่น้อง ได้สองหลุดบนล่าง สองเด้งเนาะพี่น้องเนาะ ปกติได้สองเด้ง มา VIP จับคู่ คู่จับ คู่วิ่ง เด่นเจ็ดรองศูนย์หลุดไปพี่น้อง มาเข้าตัวสำรอง ตัวจับคู่ จับ 63 53 07 ได้หาเข้า 53 พี่น้อง แตกตรงๆ 53 ตรงๆ บน 053 พี่น้อง เลขคู่วิ่งได้แต่ศูนย์อยู่หลักร้อย แตก 53 พี่น้อง ก็ได้สาม ได้แตกหลุดเนาะพี่น้องเนาะ แตกหลุด บ่มีจอ เอาพี่น้องมาเบิ่งของวันที่ 12 บาดนี้พี่น้อง ที่ 12 พฤษภาคม 2568 เฉพาะกิจกะจับคู่บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง พี่น้องดีใจแล้วล่ะมื้อวานนี่ แลงวานนี่ ได้กันทุกคู่ทุกคนอยู่ ฮานอยเฉพาะกิจกะจับคู่ จับคู่เฉพาะกิจ 98 98 98 27 27 29 วิ่ง วิ่ง 29 29 วิ่ง 29 วิ่ง กลม 29 รอง 27 รอง 98 คู่วิ่งเด่นเก้า รองสอง ไปไกลโพด กาชาด กาชาดจับคู่ 08 08 23 37 วิ่ง 37 วิ่ง 37 กลม 37 รอง 23 รอง 08 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 7 พิเศษ จับคู่ 19 14 12 วิ่ง วิ่ง 1 2 12 วิ่ง กลม 12 รอง 14 รอง 19 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 1 ปกติ จับคู่ 45 30 80 วิ่ง 80 วิ่ง 80 วิ่ง กลม 80 รอง 30 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 0 รอง 8 VIP จับคู่ 45 96 86 วิ่ง 86 วิ่ง วิ่ง 86 กลม 86 รอง 96 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 8 กลุ่มแอดเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไผสิอยู่ในกลุ่มในไลน์ก็มา โทรก็ได้ เบอร์โทรก็เบอร์นี้ล่ะ 092 430 35 45 เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ เอาไปลุ้นโชคกันมื้อแลง 4 โมงครึ่ง แตกอีกมื้อนี้พี่น้อง ฮานอยวันที่ 12 พฤษภา 2568 เฉพาะกิจจับคู่ 98 27 29 วิ่ง 29 กลม 29 รอง 98 รอง 27 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 2 กาชาด 08 23 37 วิ่ง 37 กลม 37 รอง 08 รอง 23 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 7 พิเศษ 19 14 12 วิ่ง 12 กลม 12 ร่อง 19 ร่อง 14 คู่วิ่งเด่น 2 ร่อง 1 ปกติ 45 30 80 วิ่ง 80 กลม 80 ร่อง 45 ร่อง 30 คู่วิ่งเด่น 0 ร่อง 8 VIP 45 96 86 วิ่ง 86 กลม 86 ร่อง 45 ร่อง 96 คู่วิ่งเด่น 6 ร่อง 8 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแชร์บอกต่อๆ กันไปเด้อ บอกต่อๆ กันไปพี่น้อง รายการเดินดีๆ จังสีเนาะ บอกต่อกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่นำล่ะ ให้โชคๆ มันๆ กันเด้อ ผู้เข้ามาแล้ว ผู้เป็นผู้ติดตาม เอฟซี ผู้ติดตามปู่สุผู้สุคน โชคหมานกัน เฮงๆ ปังๆ กันเด้อพี่น้องเด้อ เงินให้นองทองให้ไหล บ่เก็บบ่จนพี่น้อง พ้อกันอีกบัดนี้ก็วันที่ 13 พุ้นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี